สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับช่อง EiEi
ImIm
Channel
Channel วันนี้เราจะมาทำ
วันนี้ มาทำ ข้าวขยำเกาหลีนะคะ
ข้าวขยำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะพวกนี้ก็จะมี
ก็จะมีเป็นข้าว
ข้าว มีปูอัดสาหร่ายไข่กุ้ง
ปูอัดสาหร่ายไข่กุ้ง
แล้วอัน
น้ำมันงา
นี้น้ำมันงาแล้วก็มายองเนสนะคะ
แล้วมายองเน ส เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน
เริ่มทำกันเลยเราต้องล้างมือก่อนนะคะ
อย่างแรกเราจะเรียงให้สวยๆนะคะ ใช่เพราะเราไม่มีถุงมือนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีก็ใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็บีบมายองเนสไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะไม่อร่อย
เอาแข็ง
นี่
ไม่ออก มันแข็ง
โอ้ เมื่อย นี่ไงแถวๆนี้สิ
ได้แล้วทุกคน ก็
อย่างลงไปนะคะเพราะเราจะถ่ายรูปค่ะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มก็สามารถเอาใส่เข้าไปได้นะคะ
แล้วเราก็จะใส่น้ำมันงานิดนึงนะคะ
ใส่นิดนึงเนาะ
เท่าไหร่ดีอะ
ก็ประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ใส่ปูอัดสาหร่ายแล้วไข่กุ้งตามลงไปเลยนะ
อิมใส่สลัด ไข่กุ้ง ยังเรียงหรือไม่เรียงก็ได้นะ เพราะว่าเราเรียงเพราะว่าเราจะถ่ายรูป วางไว้ตรงกลาง
ไม่ไว้ให้มันเป็นแบบนี้
โอเค
เราใส่เครื่องเยอะไม่ให้เป็นก้อนค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ
โอ้มันดูเยอะมากเลยอะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวกิน
ปูอัดเยอะไปไหม
หวาน
อร่อย
อร่อยหวานค่ะ
<laughs>
ทุกคนที่จริงนะคะ ต้องใช้ถุงมือนะคะ แต่เราลืมเอาจิ๊กมานะคะ
ลืมจิกมาจากซุปเปอร์นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยใช้มือและ
ใช้มือแต่อันนี้เราล้างมือฟอกสบู่แล้ว
เราล้างมือพักสบู่แล้วนะคะนี่ค่ะ
แล้วเราก็จะขยำมันให้เข้ากันเลย
ถ่ายรูปนะคะ อย่าลืมนะคะ จะได้เก็บไว้
ขอคลุกก่อนนะคะ ไม่อยากมือเปื้อนเยอะมาก ขี้เกียจล้าง
แล้วก็เอาทุกอย่าง เข้ากันเลยนะคะ ทุกคน
แล้วเราก็ขยำให้มันเข้ากันนะคะ ที่จริงเนี่ยถ้าใครมีข้าวญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้ข้าวญี่ปุ่นดีกว่านะอิมขยำ
แต่เรามีแต่ ข้าวปกติเลยนะคะ
ข้าวสวย เราเตรียมอุปกรณ์มาไม่พอนะคะ มีเท่า
แล้วถ้าเรามีพิมพ์แบบสามเหลี่ยมทำเหมือนซูชิได้เลย
อ๋อเออ
นะคะทุกคน
ยังไม่ค่อยเข้ากันดีเลยตรงนี้
ทำไมน้องหนูเป็นแบบนี้อ่ะ
เล็กไป มันจิ๋วมากแทบจะไม่มีข้าวเลยอะของ ImIm อะ
นี่แบบนี้แต่เนจะลองกินดูนะคะทุกคน นี่เอาสาหร่ายด้วย
ลองชิมเลยนะ ได้
กินได้เลย กินได้เลยไหม เสร็จก่อนไหมเสร็จก่อนนะอันนี้คือ อันแรกของหนูเหมือนเชอร์รี่เลยอะ
เอาชิมเลยชิมเลย
อร่อย ว้าว อร่อยกว่ากินมายองเนสปกติเยอะทุกคน อร่อยจริงนะ
จริงเหรอ เดี๋ยวต้องลองชิม
มันเป็นรสแบบ น้ำมันงา มีน้ำมันงาแบบนิดๆถ้าใครนะคะไม่ชอบกินมายองเนสพอกินอันนี้เข้าไปมันไม่มีรสชาติมายองเนสเลยนะคะ มันก็ไม่ค่อยกลมหน่อยนะทุกคนอ่ะก้อนจิ๋วไปทุกคน
เอิ่มก้อนจิ๋วกินไปเหอะจิ๋วเกินไม่เข้าพวกเลย
อันนี้แหละปั้นเพิ่มนี่ค่ะอันนี้คือเรานะที่ปั้นได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ
กินน้อย ปั้นไว้ส่วนหนึ่งนะคะ
เราได้กี่ลูกอะ1 2 3 4 5 6 7 8เราได้8ลูกนะคะ
ที่จริงได้เยอะกว่านี้นะแต่เรายังปั้นไม่
แล้วเดี๋ยวเราจะโรยไข่กุ้งขึ้นไปนะ
อิมใช้มือ
นะคะก่อนมาขยำ นี่นะคะทุกคนจะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะหนูก็จะเช็ดมือก่อนเนาะแต่เดี๋ยวเราจะไปล้างมืออีกรอบนะ
เรามาลองชิมกันเลยนะคะเดี๋ยวขอชิมก้อนนี้
นี่ โอเค ลูกใหญ่ๆ
กลม
ใหญ่มาก โอ้โห มันจะมีความหวานของสาหร่ายมาก
ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
นี่นะคะทุกคนอย่าลืมไปทำกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะนะคะบ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์กด Subscribe